สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ วายพาเดินออกมาเล่น ท้ายทุ่งอีกแล้วนะคะ เราจะพามาที่เดิมนะคะ เราจะติดตามไปที่สระบัวเหมือนเดิมนะคะ ว่าวันนี้สระบัวจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ยามเช้าๆนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ หลังฝนตกเมื่อวานนี้นะคะ วายจะพาเดินไปชม เพื่อที่เราจะไปดูที่บัวนะคะว่า เมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาวายเคยพาไปบัวกำลังแตกใบนะคะ แต่ไม่รู้ตอนนี้น้ำท่าจะเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนๆ วายก็จะพาเดินชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ไปข้างหน้าเลยค่ะ เราจะไปโฟกัสกันที่สระบัวเลยนะคะ แต่สองข้างทางของวายตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ คือ ยูคาลิปตัสโตขึ้นมากแล้วนะคะ แล้วก็จะให้ชมต้นยูคานะคะ พร้อมกับฟังเสียงนกกาไปนะคะ ยามเช้าๆ น้ำฝนก็ยังมีรอยเกาะอยู่ที่ใบของใบไม้อยู่นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นบรรยากาศเดิมๆนะคะ แต่ มีแต่ความสดชื่นนะคะ ช่วงนี้นะคะ สูงขึ้นมากเลยนะคะ วันนั้นวายมายังประมาณท่วมหัวอยู่เลย ตอนนี้ไปประมาณ4 เมตรแล้วนะคะ สูง4 เมตรแล้วนะคะ ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ต้นกำลังสวย ลำต้นอวบอิ่มแล้ว ข้างหน้ายิ่ง ดูดิ ดูใบนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของใบยูคานะคะเพื่อนๆ หอมอ่อนๆของใบยูคานะคะ ทั้งใบของเขาจะหอมนะคะ เดี๋ยว เด็ดให้ชม เด็ดนะคะ ใบแก่ๆอย่างนี้แล้วหอมฉุนเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าหอมอ่อนๆละ ถ้าใบอย่างนี้นะคะ ฉุนออกฉุนๆเลยนะคะ ยอดอ่อนก็สวยนะคะ สวยมากเลย สดชื่นนะคะ เย็นตาเย็นใจเลย ไป นี่ถนน บ้านเรานะคะ ต้องหลบเลี่ยง <laughs> เดี๋ยวจะเดินลำบาก ดอกหญ้าข้างทาง ดอกไม้ข้างทางนะคะ นี่ก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะ ไม่ว่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะกลิ่นฉุนๆเหมือนกันนะคะ ยังไม่รู้ชื่อเลยนะคะ วายไม่รู้ชื่อเลย ก็จะเยอะมากนะคะ ดอกไม้ป่านะ ดอกไม้ข้างทางนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ดู สวยนะ สวยตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าอยู่บ้านๆหรือว่าอยู่ที่ไหนๆนะคะวายจะเห็นมากเลยนะคะ ดอกไม้พวกนี้นะคะ อุ้ย อะไรไหวๆข้างหน้า นกน้อย ไป เดินไปข้างหน้านะคะ กว่าจะถึงสระบัวก็ใช้เวลาเดินหน่อยนะคะ ว่าต้องรีบทำเวลาแล้วกลับมาทำภารกิจ ให้หลานๆไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบเดินนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเจอกันที่สระบัวนะคะ ค่ะเราก็ได้เดินทางมาถึงสระบัวแล้วนะคะเพื่อนๆ เรามาลองมาดูสระบัวนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ ดอกบัวตอนนี้ก็ ออกดอกเหมือนกันแล้วนะคะ แต่อาจจะยังไม่เต็มบ่อคลองเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่เต็มคลองเท่าไหร่ ตะกี้ไวๆว่าจะพูดเต็มบึงนะคะ ขออภัยนะคะ ก็จะยังเป็นคลองอยู่นะคะ ยังน้ำก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ดอกบัวก็ยังขึ้น โชว์ใบโชว์ดอกแล้วนะคะ เริ่มหนาแน่นแล้วนะคะเพื่อนๆ บัวเริ่มหนาแน่นแล้วนะคะ นี่ไง เริ่มหนาแน่นไปด้วยใบบัวแล้วนะคะ ก็ถือว่า สวยงามไปอีกวันนี้นะคะ ก็โอเคเลยนะคะ อีกสักประมาณหนึ่ง บัวในบึง <laughs> อีกแล้วบึงอีกแล้วบัวในคลองนี้นะคะ ก็คงสะพรั่งนะคะ ดอกก็คงจะขาวโพลนเลยนะคะ ไกลๆนะคะไม่ว่าจะเดินไปทางโน้นรู้สึกว่าจะรกแล้วก็จะชันนะคะ แล้วก็จะลื่นด้วยนะคะวายก็ยืนอยู่ในจุดนี้ก่อนนะคะ ยืนอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการที่เราจะย่างเข้าไปนะคะ เพราะว่าดูสังเกตดูนะคะ จะชันนะคะ แล้วก็จะลื่น เพราะว่าจะเป็นดินโคลนนะไม่ใช่ดินโคลน ดินอะไรนะคะ ที่ลื่นๆน่ะเขาเรียกว่าดินเหนียวเนาะดินเหนียว เพราะว่าสระที่ขุดแล้วส่วนมากจะเจอดินเหนียวข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นการที่อันตรายต่อการที่เราจะเดินไปนะคะ เราก็ขอ โฟกัสอยู่ตรงนี้นะคะว่า บัวของเราตอนนี้นะคะ ใบเริ่มหนาแน่นแล้วนะคะ ก็จะมีดอกประปรายนะคะ อาจจะยังไม่เยอะ แต่ก็ดูว่าสวยงามนะคะ ลึกนะคะ วายไม่กล้าที่จะลงไปเอาดอกบัวมาโชว์นะคะ เพราะว่าลึก เริ่มลึกแล้วนะคะ จะเป็นก้นคลองนะคะ ข้างล่างลงไปนะคะ ก็พามาให้ชมคลองบัวนะคะว่า ตอนนี้คลองบัวเราใบเริ่มหนาแน่นแล้วนะคะ ธรรมชาติยามเช้านะคะ yy.สไตล์บ้านนะคะนำเสนอ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชม คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ